สวัสดีครับ ดวงชะตาชีวิตของคนราศีเมษนะครับในช่วงไตรมาสแรกนะครับของปี 2567 เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เอาละฮะในหลักโหราศาสตร์นะครับ ถือว่าเป็นช่วงที่ฟ้าเปิดนะฮะเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างของคนที่เกิดราศีนี้นะครับ มีจังหวะชีวิตที่มีมุมของความลงตัวนะฮะมากขึ้นมากกว่าเดิมครับ เรื่องอึดอัดติดขัดนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็มีมุมของการคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับผมตรงจุดนี้ครับแต่จะมีจุดที่จะมีมุมเสียนิดๆหน่อยๆนะครับเช่นในเรื่องเกี่ยวข้องกับบริวารนะครับอาจจะมีมุมของการที่จะมีปัญหาบ้างนะครับในช่วงประมาณเดือนมกราคมนะครับแต่พอผ่านช่วงเดือนมกราคมเป็นต้นไปนะครับเรื่องเกี่ยวข้องกับบริวารสิ่งที่มันติดขัดเรื่องจุกจิกนิดๆหน่อยๆนะครับก็จะมีเกณฑ์ของการคลี่คลายนะครับผมเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับเอาละฮะแต่ส่วนต่อไปครับในภาพรวมของ3เดือนนี้นะครับไตรมาสแรกนะครับของปี 2567 นั้น คนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะฮะถือว่าหลายสิ่งหลายอย่างนะครับอย่างที่อาจารย์บอกครับมีมุมของความลงตัวนะครับเหตุผลในหลักโหราศาสตร์นะครับโดยภาพรวมแล้วเนี่ยภาษาหมอดูเนี่ยเขาเรียกว่าดาวประจำตัวเขาเรียกตนุสุภะนะฮะตนุคือตัวเราครับนะสุภะในภาษาโหราศาสตร์ไทยแปลว่าความเจริญก้าวหน้าหรือจุดของการมุ่งหวังนะครับ มุ่งหวังสิ่งใดนะครับตั้งธงไว้นะและลงมือปฏิบัติครับสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับจะนำพาผลดีนะฮะมาสู่ตัวของตัวคุณเองในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนครับแต่อย่างที่อาจารย์บอกครับว่าเมื่อเรานะมีความหวังมีความตั้งใจนะฮะมันก็มีมุมที่จะมีอุปสรรคนะครับเข้ามาบ้างเหมือนกันครับแต่ด้วยเหตุว่าในช่วงนะ3เดือนนี้โดยภาพรวมนะครับเดี๋ยวต้องมีดวงรายเดือนประกอบกันไปแต่ตอนนี้เอาคร่าวๆก่อนว่าอย่างน้อยเนี่ยนะฮะศักราชใหม่นะความสำเร็จใหม่นะครับมันมีมุมดีไหมอาจารย์มองว่าภาพรวมแล้วมีมุมที่ดีแค่คุณนะโฟกัสและตั้งใจนะเรื่องของการงานนะฮะหรือเรื่องอะไรก็ตามทีนะฮะมันมีเกณฑ์ที่จะอะไรประสบความสำเร็จนะฮะเป็นแบบนั้นครับบวกกับอะไร บวกกับดาวเกี่ยวกับงานของคุณนั้นนะครับมีตำแหน่งโดดเด่นนะฮะแต่มันจะมีข้อเสียที่อาจารย์บอกนะฮะว่าเรื่องของบริวารนะฮะมีมุมที่จะมีปัญหาบ้างนะฮะ ถ้าคุณนั้นนะทำงานด้วยนะครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์ทำด้วยตัวของตัวคุณเองนะเป็นที่ตั้งไอ้อย่างเงี้ยนะผ่านฉลุยนะครับแต่ถ้าคุณเป็นเจ้านายคนและคุณนั้นมีลูกน้องเนี่ยนะมีบริวารเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ย 2-3 เดือนนี้ปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวลูกน้องเข้าเดี๋ยวลูกน้องออกนะหรือลูกน้องมีปัญหานะช่วงจังหวะตอนนี้เนี่ยในรอบ 3 เดือนนี้นะฮะนะจะต้องใส่ใจเรื่องของอะไรการเทรนคนนะในเรื่องเกี่ยวกับอะไรบริวารนะฮะเป็นสิ่งสำคัญครับหรือบางสิ่งบางอย่างครับผมในช่วงปัจจุบันนี้ครับงานเล็กๆมันจะเบาบางแต่ว่าพื้นฐานดวงในขณะนี้เนี่ยคุณจะมีนะโปรเจกต์หรืองานก้อนใหญ่นะฮะเข้ามาเกิดขึ้นในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคุณก็อาจจะต้องเอาเวลาทั้งหมดนะฮะไปลงมือกับ งานชิ้นโบแดงนะงานก้อนใหญ่ที่จะมีเข้ามาในช่วงนะ 2-3 เดือนนี้นะฮะในภาพรวมเป็นแบบนั้นครับซึ่งตัวจุดนี้นะครับมันก็จะส่งผลดีนะฮะในช่วงไตรมาสแรกนะของดวงของคุณเนี่ยในปี 2567 นั้นคือเรื่องเกี่ยวกับอะไรการเงินนะฮะดาวการเงินเนี่ยนะฮะในหลักของภาพรวมแล้วนะครับพอเลยหลังจากเข้าช่วงประมาณสักปลายปลายเดือนมกราคมเป็นต้นไปนะครับตรงจุดเนี้ยนะเรื่องเกี่ยวกับเงินทองจะโอเคขึ้นนะในช่วงต้นเดือนนะของเดือนมกราคมกลางเดือนมกราคมเนี่ยนะเงินจ่ายเยอะนะ มีเหตุของการใช้จ่ายไปกับสุขภาพร่างกายมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับการเจ็บป่วยนะครับจะเจ็บป่วยเพราะตัวเราเองป่วยนะเจ็บป่วยเพราะคนใกล้ชิดของเราป่วยและเราจะต้องเอาเงินนั้นนะไปนะจัดการนะเป็นค่ารักษาพยาบาลนะฮะตรงจุดนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันแต่สมมุติว่าอาจารย์นะทำ ประกันชีวิตไว้หรือว่าเดี๋ยวนี้นะสถานต่างๆปุ๊บเนี่ยประกันสังคมนะ30 บาทนะบัตรทองนะครับตรงจุดนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ cover แล้วแต่มันอาจจะมีส่วนต่างบ้างอะไรบ้างนะครับนะก็นิดๆหน่อยๆนะ ก็ถือว่าโอเคแต่สมมุติว่าถ้าคุณมีประกันแบบว่านะชีวิตแล้วเนี่ยตรงเนี้ยไม่น่ามีปัญหาอะไรนะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าสมมุติว่าบางคนอยู่ห่างไกลจากสถานที่พยาบาลนะที่คุณมีชื่อหรือมุมรักษาไว้เนี่ยมันอาจจะมีโอกาสเจ็บปวดแบบฉับพลันตรงจุดนี้ก็ต้องระวังไว้มากๆในช่วงนะต้นปีนะครับนะแต่พอเลยประมาณสักกุมภามีนาเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างก็จะเริ่มมีความลงตัวครับมากขึ้นกว่าเดิมนะครับตามนี้เรื่องของความรักเช่นเดียวกันครับในช่วงไตรมาสแรกนะฮะ ถ้าสิ่งใดที่มันไม่ใช่มันก็จะผ่านไปนะคนที่ไม่ใช่นะก็จะอันตรธานนะออกไปจากชีวิตคุณเนี่ยเป็นแบบนั้นและคุณก็จะได้มีโอกาสหนึ่ง อยู่กับตัวเองนะอยู่กับความเป็นโสดของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญบางทีก็มีความสุขนะหรือ2อาจารย์นะ ตัดใจได้นะ จากความทุกข์ใจนะครับแล้วก็มีโอกาสเจอในเรื่องเกี่ยวข้องกับอะไรความรักใหม่ก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณนั้นนะโฟกัสเรื่องของความรักนะครับคุณจะมีมุมที่จะมีผลดีเนี่ยตั้งแต่ช่วงประมาณสักนะปลายเดือนมกราคมกุมภามีนาไปเนี่ยโดยภาพรวมแล้วถือว่าเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับความรักจะค่อยๆเริ่มโอเคขึ้นครับผมเป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือบริบทนะในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักนะเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยเป็นประมาณนี้ในช่วงไตรมาสแรกนะของปี 2567 นะครับแต่ถ้าใครนั้นนะฮะที่อยากที่จะตรวจดวงชะตาชีวิตเป็นการส่วนตัวนะฮะกับผมนะอาจารย์ผู้นะฮะนัดหมายอาจารย์ผู้ได้นะครับที่ @ นะฮะ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ